ก็คือจะเข้าคำถามตรงๆเลยว่าเป็นคบกันอยู่หรือเปล่า
สายตรงสายตา
แอบคบหรือคุยกันอยู่หรือเปล่าศึกษาดูใจกันหรือเปล่าเพราะโสดทั้งคู่
แอบคบแอบคุยกันอยู่หรือเปล่า บางคนเพราะว่ามีคนเขาบอกเอาภาพมาเปรียบ
เขาบอกว่าสนิทกันมากคู่นี้
มาแมปกันเลยเนอะ
เทียบว่า ว่าไปเที่ยวด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันแอบมีใส่นาฬิกาด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้
ที่เดียวกันของใช้เหมือนกันวิวเดียวกัน
มันคลิกกันนะ
แหมมันเข้ากันมากเลยนะ
เวลาดูริมทะเล
ใบ
ใบเฟิร์นไม่ใบเบิล
ใบเฟิร์นใบเฟิร์น อ่าฮะนะฮะ
ครับผม
ก็คือจะเข้าคำถามตรงๆเลยว่าเป็นคบกันอยู่หรือเปล่า
สายตรงสายตา
แอบคบหรือคุยกันอยู่หรือเปล่าศึกษาดูใจกันหรือเปล่าเพราะโสดทั้งคู่
แอบคบแอบคุยกันอยู่หรือเปล่า บางคนเพราะว่ามีคนเขาบอกเอาภาพมาเปรียบ
เขาบอกว่าสนิทกันมากคู่นี้
มาแมปกันเลยเนอะ
เทียบว่า ว่าไปเที่ยวด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันแอบมีใส่นาฬิกาด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้
ที่เดียวกันของใช้เหมือนกันวิวเดียวกันอะไรอย่างงี้
เสื้อชงเสื้อเชิ้ตเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
มีรูปไหมมีรูปไหม
ดู
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
เราน่าจะมีรู้สึกบ้างนะเพราะใบเฟิร์นเขาก็เสน่ห์แรงนะเขาโสดด้วยตอนนี้
ไม่คือผมกับเฟิร์นอ่ะจริงๆผมกับใบอ่ะรู้จักกันก่อนที่จะถ่ายทองประกายแสดครับเพราะว่าผมเป็นเพื่อน
อันนั้นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวพอรู้จักกันแล้วเป็นยังไง
ผมกำลังจะเล่าเรื่องราวไง
น็อตก็ไป
โห
ไอ้ก่อน
ดักคอน้อง
จะรู้จักมันไม่ได้เกี่ยว
มันรู้จักกันหมดอยู่แล้ว
มันรู้จักแล้วเป็นยังไงร่วมงานใกล้ชิดแล้วเป็นยังไง
เออ คือเจกำลังจะบอกว่ารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
ใช่
สนิทกันมา
แล้วไง
ใช่
ตั้งนานแล้ว
ก็รู้จักแบบผิวเผินไงแต่พอร่วมงานได้ใกล้ชิดกันได้เล่นบทที่
คืออยู่ในกองเนี่ยอยู่ในกองก็โอเคคือผมกับเฟิร์นอ่ะเฟิร์นเขาจะมีความแมนแมนถูกไหม
ใช่ใช่
อ่า
ใช่เราก็จะเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะคุยกันแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายคุยกันนะครับ
อืม
ใช่
ชอบก็บอกว่าชอบเลย
อะไรอ่ะ
เอาก็พูดตรงๆไง
เอาแล้วเอา
ไม่เป็นเพื่อน
คุณ
แล้ว
กัน
จะถามเขาว่ายังไงสรุปแล้วชอบหรือเปล่า
สื่อจากน็อต
มี
นี่คือคำถาม
เริ่มแบบว่ามีความรู้สึกอะไรเกินเพื่อนไหม
ถ้าเกินเพื่อนไม่ครับ
ไม่นะ
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
แล้ว อ๋
ใช่ใช่
อ๋อ
อ
ใช่
มีโอกาสไหม
เออ
น้องเจษ
แต่ว่าเฟิร์นส่วนใหญ่ถ้าเขาจะมีแฟนเนี่ยเขาจะเริ่มจากเพื่อนเสมอนะ
อ่ะถูก อาจจะคบเพื่อนก่อน
พี่ก็จะเอาให้ได้เลยอ่ะ
ตามสคริปต์
อ๋อใช่เหรอ อ๋อ
เออ
ก็จะอย่างนี้เสมอจะเรียนรู้จากเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะ
ไม่เป็นเพื่อนกัน คือผมว่าผมสบายใจกับการที่รู้จักกับใบแบบนี้
ทรงนี้แบบนี้อืม
เท่านี้ใช่ครับ
จบละครแล้วมีพูดคุยกันต่อไหม
ก็มีไปนัดเจออันนี้มีครับพูดตามตรง
แสดงว่ารู้กันจริงดิที่แบบถ่ายที่เดียวกันรายการเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมไม่เห็นถ่ายที่เดียวกันอะไรนะแต่ว่าหมายถึงว่าคือผมเป็นเพื่อนกับไอ้นนท์อินทนนท์อ่ะและนนท์อ่ะเป็นพี่น้องสนิทกับไอ้ใบเลย ก็เลยแบบมีนัดเจอบ้างมีไปตีแบดบ้างมีแบบนัดกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่าฮะไป hang out กันอ๋อ
เขาชอบอะไรเหมือนกัน
ใช่ ฮะ
มันชอบตีแบดเหมือนกันก็เลยทำกิจกรรมคล้ายๆกัน
เราก็ไม่ได้ตีกันสองคนพี่ ตีกันตั้งหลายคน
ซึ่งเขาบอกว่ามีการแบบว่ามีเช็คอินภาพถ่ายสวยๆคนไปโฟกัสที่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
เออนี่ไง
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
เพราะแฟนคลับตาดีเขาจับสังเกตได้ว่าเสื้อตัวนี้บังเอิญเหมือนกันมากๆเลย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
มัน
อันนี้ใช่ไหมนี่อ่า
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
หรอ
เนี่ยพี่มันเหมือนจริง
อันน่ะ อ่าอ่าอ่า
เอาเราก็เอากับเขาด้วยเหรอ
อันนี้เสื้อตัวเดียวกันเลยล่ะ
เก้าอี้ตะกี้เนี่ยอยู่ด้านหลังเป็นคนถ่าย
ไม่ใช่ รูปนี้เหมือน
ดูเอารูปสองรูปมาประกบ ดูดิ
รูปนี้ผมลงมาหลายปีที่แล้ว
ดูกระจก reflect เป็นทะเล
ดูสิ
ผมถ่ายในสตูดิโอรูปนี้
นั่นน่ะกระจกเป็นทะเลนั่นน่ะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะมีเรือประมงลำด้วยนะ
รูปนี้ผมลงไว้นานมากๆแล้วแล้วเหมือนใบเพิ่งจะลงรูปนี้ไม่นานมานี้เองมั้ง
โอเค
เสื้อของใบ
เสื้อใช่ไหมเสื้อ
ผมไม่รู้เลยจริงๆผมไม่รู้เลย
เสื้อของเราไหมอันนี้เสื้อของเราไหม
อันนี้เสื้อผมยืมมาครับ
เสื้อยืมมา
ยืมใคร
พี่ปาล์ม พี่ปาล์มไปยืมมา
เฟิร์นอาจจะยืมปาล์มใส่เหมือนกัน
เป็นไปได้อะไรวะเนี่ย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก